รวมรถเก๋งออกง่ายผ่อนสบายกับโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% นานถึง 12 เดือน วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ช่างดำครบุรีนะคะ มีทั้งหมด 2 สาขาค่ะ สาขาปักธงชัยและสาขาสูงเนินค่ะ แวะเยี่ยมชมได้ที่สาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะสำหรับคันแรกนะคะ Honda BRV ปี 2016 นะคะ ราคา 495,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,306 บาท Suzuki Swift ปี 2013 ราคา 319,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 5,763 บาท Toyota Camry ปี 2010 ในราคา 379,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 7,509 บาท Nissan Almera ปี 2016 ไมล์แค่ 68,000 กว่าโล ราคาเพียง 348,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 4,433 บาท Mazda 3 5 ประตู ปี 2015 ชุดแต่งรอบคันราคา 469,000 ผ่อนเริ่มต้น 5,975 บาท Honda Accord ปี 2013 ไมล์ 98,148 กิโลเมตร ราคาเพียง 515,000 ผ่อนเริ่มต้น 9,000 กว่า Toyota Camry ปี 2016 ในราคา 659,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 8,000 ต้นๆ สายซิ่ง สายแต่งห้ามพลาด Honda Civic ผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่ 6,000 บาทค่ะ เสียงสุดเท่ ภายนอกสุดหล่อ ภายในสุดเจ๋ง ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถเก๋งนะทักมาสอบถามได้ทางเพจหรือ add ไลน์หรือโทรสอบถามได้ทางเบอร์ 0813214508 ค่ะ คุณลูกค้าเข้ามาดูเยอะๆนะคะ